ดีแม็ก ลำนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย ช่วงล่าง ห้า ตันสายย่อ สี่ นิ้วสอดเฟี้ยวแค่ไหน มันแค่ไหน ไปชมกันเลยครับ
ในส่วนของช่วงล่างคันนี้นะครับเรียกว่าใส่แหนบ สิบหก มิลนะครับข้างละห้าแผ่นแหนบเนี่ยเราก็จะจัดทรงเป็นแหนบเขาเรียกว่าสายย่อนะฮะก็เป็นแหนบตรงกันไปแล้วก็เป็นแหนบเกาะอีกข้างละหนึ่งแผ่นอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็โช้คเนี่ยเราจะใส่โช้คน้ำมันนะครับไปให้ทั้งหมดสี่ต้นนะครับความยาวของมันเนี่ยขนาดพอดีกับที่เขาจะทำย่อความยาวยี่สิบสี่นิ้วซึ่งเวลาเขาจัดทรงออกมาแล้วเนี่ยเวลาเราเอานิ้วสอดไปเนี่ยตรงซุ้มล้อเนี่ยก็อยู่ประมาณสี่นิ้วสอดครับผมแล้วก็ใช้งานได้ด้วยนะฮะเพราะแหนบที่ใส่ให้ไปเนี่ยก็คือใช้งานได้ปกติแล้วจะไม่ติดซุ้มแล้วทีนี้ในส่วนของกระบะครับลูกค้าเขาก็เรียกว่าทำเพิ่มจากการใช้งานของเขาจะมีการกระแทกมีแบบมีรอยขีดข่วนอะไรเงี้ยอ่ะเขาก็ทำกันไว้เขาเรียกว่าตัวนี้เป็นฝาท้ายตีนเป็ดละกันนะครับแล้วก็มีโซ่คล้องท้ายด้วยอ่ะเพิ่มความแข็งแรงเพราะว่าอย่างไอตัวเหล็กที่มันให้มากับรถเนี่ยรถเดิมเนี่ยอาจจะไม่แข็งแรงเผื่อบางทีเนี่ยเราบรรทุกหนักหรือเราโหลดของเกินอย่างเงี้ยเราก็จะเปิดฝาท้ายออกมาแล้วก็วางของไปได้ด้วยตัวโซ่เนี่ยก็จะทำให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้นอ่าก็ safety นะครับปลอดภัยก็สามารถวางของขึ้นได้รับน้ำหนักได้ดีกว่าเดิมตัวฝาก็จะไม่บุบไม่ยุบตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันสำหรับคนที่ใช้งานหนักจริงๆก็ควรทำไว้ครับผมแล้วคอกนี้ก็เป็นคอกเรียกว่าคอกแซมเลสนะครับเมตรสามห้าคอกนี้ก็เป็นคอกมาจากราชบุรีตอนนี้เราก็สั่งตรงมาจากราชบุรีเลยใครสนใจเนี่ยก็สอบถามได้มีทั้งเหล็กล้วนมีทั้งแซมเลสแล้วก็มีทั้งไดสีไทเทตัวนี้ก็มาพร้อมกับเขาเรียกว่ากันตกปีกนกด้วยอ่าสวยงามกันไปนะครับ